โอเคตัดเลยครับ
ตัดไปเลยเนาะ แต่งได้เลยไหม
ได้เลยครับ
บางทีเขียนใช้แค่ราษฎรเท่านั้น เด็กเราคน
คือเราจะเลือกกิ่งที่เป็นต้นที่เป็นต้นหลักๆต้นเล็กๆพวกนี้เราไม่เอาเลย
ไม่เอา ลูกเราก็เล็กตาม
แป๊บ
พอเราคัดได้นะ ต้นหลักๆสัก 4-5 ต้นแค่นี้ ถ้าเราสังเกตนะครับเราจะมี4 1 2 3 4 5เราบอกว่า5ต้นนี้จะเป็นต้นเมนหลัก นะเราก็แต่งตั้งแต่โคนขึ้นไปเลย ไม่ให้สูงขึ้นไปประมาณสัก ครึ่งเมตรหรือว่าเมตรหนึ่ง เราก็เริ่มตัดแต่ง กิ่งที่เป็นกิ่งกระโดงเล็กๆออกให้หมดเลย ให้เหลือแต่กิ่งหลักๆ
เพื่ออะไรเพื่อจะให้แสงแดดใช่ไหม
ใช่ครับเพื่อให้มันโปร่งแล้วก็ เวลาเขาออกเขาแตก เขาเรียกว่าแตก ใบใหม่หรือว่าแตกดอก เขาจะแตกที่กิ่งใหญ่เลย พอแตกจากกิ่งใหญ่ลูกเขาจะใหญ่ เนี่ย ลูกเก่าตัดทิ้งให้หมด ถ้าเราจะเอาชุดใหม่นี้ นะครับ
แล้วลูกจะมาจากกิ่งใหม่หรือว่าจากกิ่งเก่าที่เก็บไว้
กิ่งใหม่ กิ่งเก่านี่แหละ
อ๋อ
สังเกตว่ากิ่งพวกนี้ฮะเราต้องเผื่อมาไม่ใช่ว่าไปให้เหลือ แต่เฉพาะกิ่งเมนเราต้องให้เหลือกิ่งเขาเรียกกิ่งรองมาเนี่ยฮะ
อืม
กิ่งรองที่เป็นกิ่งใหญ่ๆนะครับประมาณนี้
แล้วดอกมันจะออกตรงนั้นเลย
ใช่ครับดอกก็จะออกแต่กิ่งเล็กๆที่แบบเนี้ยกิ่งอันนี้เรียกว่ากิ่งเล็กถ้าดอกเขาออกจากกิ่งเล็กเนี่ยน้ำเลี้ยงเขาไม่มา
อืม
มันมาน้อยทำให้ลูกเล็ก เราก็จะตัดออก การพุนนิ่งก็ต้องใช้ประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์นิดนึง ต้องทำบ่อย ตัดให้โกนไปเลยครับ สังเกตว่ากิ่งไหน กิ่งที่มีขนาด5 มิลขึ้นไปเราเอาไว้ นะ โดยประมาณ